ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับนาๆเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ก็วันนี้นะ มือจับคันเบ็ดอยู่เลยนะ เตรียมไว้เพราะไม่ได้ใส่สาย safe ก็วันนี้ฮะผมอยู่คลองเปรมประชากรฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอเอาแมสออกก่อนนะตอนนี้อยู่คนเดียวไม่เป็นไร ก็ สำหรับวันนี้ ก็ เรามาลองนั่งเล่นหลิวดูฮะ มาลองเช็คหมายดูฮะ ว่า หมายที่คลองเปรมเป็นไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวไหม ก็หมายนี้จริงๆแล้วผมเคยมาแล้วนะฮะเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ฮะก็หลาย EP แล้วล่ะที่เคยมา แต่ขยับไปทางด้านนู้นหน่อยนะ ตรงนี้ก็ ตอนนั้นมาเล่นหน้าดินกับหลิวแต่วันนี้ คือด้วยความที่ว่าเวลาผมน้อยก็เลยมาเล่นหลิวอย่างเดียว นะฮะก็เลยเดี๋ยวมาลองเช็คดูฮะว่า ตอนนี้คลองเปรมมีปลาอะไรบ้างแต่น้ำไม่ค่อยดีนะ น้ำค่อนข้างน้อยฮะน้ำน้อยมากแล้วก็ กลิ่น ก็ไม่ค่อยดีน้ำคือน้ำไม่ค่อยดีเลยล่ะ แต่ว่า ดูจาก ในกลุ่มนะฮะก็มีน้าๆมาตกกันนะก็ได้ปลานิลไปอยู่ฮะแต่ว่าตัวอาจจะไม่ค่อยใหญ่มากตัวประมาณ2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วประมาณเนี้ยเต็มที่ก็ฝ่ามือกว่าๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวบ้างไหมแล้วจะมีปลานิลกินบ้างไหมฮะ ตอนนี้ปลาเริ่มต่อแล้วเริ่มมีอาการกินแล้ว มีอาการกินแล้ว ผมจะวัดโดนไอ้นี่บ้างไหมเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมคลิปกันครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับไปรับชมคลิปกันครับ มีปลาใหญ่ขึ้นนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร แต่มันมีซักเกอร์แน่นะ เพราะว่ามีซากซักเกอร์อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ได้2แต้มเล็กๆแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ได้อัดถ่ายไว้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที ก็ได้เป็นปลานิล2แต้มนะ ลูกปลานิล แต่มันมีปลาใหญ่ขึ้นตูมตูมอยู่เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นซักเกอร์นะเพราะมันตูมใหญ่กว่าซักเกอร์ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะ ก็หวังว่าจะมีอารมณ์ผิดคิวกับเขาบ้างนะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันดูครับว่า ผมจะมีฟลุกผิดคิวกับเขาไหม โอ้แต่ถ้าผิดคิวคันหลิวนี่เอาเรื่องเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย มาอีกหนึ่งแต้มครับผม อ๋อ มัน กินยากมากเลยนะ คือมันกินน่ะแต่เราวัดไม่ทันตัวมันแค่นี้ดูเด็ เล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวเก็บไว้นับแต้มเล่นกันนะ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ตัวเล็ก ตกยาก ฝีมือยังไม่ค่อยดีพอ มาอีกหนึ่งครับผม ติดทั้งปากติดทั้งข้างเลยนะฮะ ตัวเล็กมาก ใช้คำว่าลูกเกิดดีกว่านะ มาอีกหนึ่งครับผมแต่นี่เกี่ยวข้างนะเกี่ยวเหงือก มาอีกหนึ่งครับผม ไม่ทันตอนวัดสักทีนะพอเปิดตอนวัดติดแล้ว เพราะว่า คือวันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ ก็เลยตั้งยาวไม่ได้เมมน้อยครับผมก็ จากที่ตกได้สักพักหนึ่งนะฮะ มันมีแต่ปลาเล็กเยอะนะฮะจริงๆปลาใหญ่มีขึ้นนะฮะแล้วก็ มันก็ไม่ใช่ซักเกอร์ด้วยที่ผมเห็นเนี่ยคือท้องขาวๆนะ ที่ว่าน่าจะเป็นปลากายด้วยฮะก็มีปลากายด้วยแล้วก็น่าจะมีปลาอย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่ ซักเกอร์แน่นอนแต่ซักเกอร์ตรงนี้มันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่เห็นท้องขาวๆมีหลายตัวเลยนะ ขึ้นท้องขาวๆมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะ ก็น่าจะเป็นพวกลูกสวายอะไรแบบนี้ฮะ แต่คือ มันไม่ทันน่ะ ปลาเล็กเยอะ ปลาเล็กเยอะมากคือโยนเหยื่อลงไปเนี่ยคือปลาเล็กกินหมดเลยนะ ไม่มีโอกาสที่ปลาใหญ่จะได้กินเลยคือไม่ทันมันว่างั้นเลยเนี่ยขึ้นเนี่ยท้องขาวๆเยอะมากถ้าเห็นนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าลองดูแล้วกันนะ มีขึ้นท้องขาวเยอะอยู่ฮะ แต่เนี่ยลงไปเนี่ยโดนปลาเล็กกินเลยไม่ทันมัน ปลาใหญ่ไม่ทันปลาเล็กอ่ะ กินถอนกินถอนกินตอกกินถอนแบบนี้ วัดก็ไม่ติดนะไม่ใช่ว่าจะวัดติด วัดยาก อันนี้ปั้นเหยื่อเหนียวหน่อยฮะโอ๊ย ไม่รู้เหยื่อหมดยัง โดนปลาเล็กกินหมดแล้ว ไม่ทันมัน ก็อย่างว่าโดนปลาเล็กกินหมดไม่ค่อยทันมันหรอก ปลาใหญ่มีขึ้นอยู่นะไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่านะ ก็โอเคเดี๋ยวไปลุ้นดูเหลือเหยื่อไม่เยอะแล้วเดี๋ยวก็คงจะกลับแล้ว นะตัวนี้มีไซส์หน่อยฮะ อ๋อตัวนี้มีไซส์หน่อย โอ้โห ตัวนี้ จะบอกว่าไซส์ปลาเค็มดีไหมเนี่ย2 นิ้วครึ่ง นิดเดียว แต่ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะตั้งแต่ตกมา มีปลาใหญ่ขึ้นใกล้ๆนะแต่มันไม่ยอมกิน ขึ้นเห็นเลยไม่ใช่ปลาเกอร์ด้วย น่าจะเป็นปลาดุกอะฮะ เพราะตรงนี้มันมีปลาดุกอยู่เคยเห็นมีคนได้ปลาดุกอยู่ มันจะว่ามันไม่ยอมกินก็ไม่เชิงนะมันกินไม่ทันปลาเล็กมากกว่า เหมือนมันนั่งตกปลาเล็กอะ ปลาเล็กเยอะมาก บอกเลยปลาเล็กเยอะมาก ไม่ทันมันจริงๆก็ลองดูฮะเผื่อฟุกๆปลาใหญ่มันจะทันนะ ก็ไม่แน่อะไรไม่แน่ไม่นอนหมายธรรมชาติครับ นี่ได้แต้มก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพราะตอนนี้แบบ น้ำแทบทุกที่เลยในเวิ้งปทุมนะปทุมรังสิตแย่มาก ใช้คำว่าแย่มาก อย่างที่มาตกนี่ก็แย่ไม่ใช่ดีนะแย่เลย กลิ่นน้ำก็ไม่ดี น้ำก็แบบ ไม่สะอาด น้ำไม่ดีเลย โอเคครับก็เดี๋ยวไปลุ้นๆกันเผื่อมีปลาปุ๊บ ครับก็ เมื่อสักครู่ฮะลองเดินไปหย่อนตรงประตูน้ำดู เห็นมีปลาดุกขึ้นอยู่นะ เป็นไซส์กำลังกินเลยหลายตัวเลย แต่มันไม่กินเหยื่อผมนะ ครับผมก็เดี๋ยวเราว่าผมจะกลับแล้วนะเพอิญผมมีธุระต่อฮะนี่ก็นี่ ปลารวมในวันนี้7ตัวฮะวัดไม่ติดเยอะเพราะปลามันเล็กอะวัดยากผมก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียนมาจากไหนนะเป็นเซียนมากกว่า เท่าไหร่เนี่ย7 8ตัว8ตัวได้ทั้งหมด8ตัวก็เดี๋ยวปล่อยเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่เอาอยู่แล้วตัวมันเล็ก ไปเลยปล่อยหมดแล้วเรียบร้อย ทำกระชังหายด้วยลืมกระชังไว้หลังรถ ปลิวหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าเกิดใครเจอไม่ต้องมาคืนนะฮะ ต้องขอประทานอภัยด้วยที่อาจจะทำของหล่นตามทางนะฮะต้องขอประทานอภัยจริงๆคือไม่อยากจะให้มันหล่นหรอกเสียดายเหมือนกันแหละ แต่แบบมันหล่นไปแล้วนะทำไงได้ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะโอเค ครับผมตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของ คลิปนี้แล้วนะฮะก็ สำหรับเวลาน้อยๆฮะก็ผลประกอบการก็ได้8ตัวนะฮะวัดวืดบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ตรงจริงตรงหมายนี้นะฮะ ปลาซักเกอร์นี่มีแน่นอนเท่าที่เห็นนะ แต่มีปลาใหญ่ด้วยนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าปลาอะไรบ้างแต่เท่าที่เห็นเท่าที่สันนิษฐานได้ก็คือ มีปลาสวายปลาดุก แล้วก็น่าจะมีปลากายด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่เนี่ยอย่างตอนนี้ตัวนี้ซักเกอร์ขึ้นแต่ตรงประตูน้ำนี่นะฮะ เห็นอยู่ว่ามีปลาดุกนะฮะ ปลาดุกขึ้นอยู่นะ ปลาดุกขึ้นอยู่ น่าจะเป็นปลาดุกนะฮะ เพราะว่าท้องมันเหลืองๆมันไม่ใช่ท้องดำ ก็คือ มีปลาดุกด้วยมีสวายด้วยสวายนี่เห็นเลยท้องขาวนี่เห็นเลยนะ ก็ แต่วันนี้เรามาเน้นตกหลิวนะฮะก็เลยได้แต่ปลาเล็กๆฮะแล้วปลาเล็กกวนเยอะมาก ถ้านาๆท่านใดมาก็ลองเหน็บไส้เดือนมาดูฮะเผื่อจะได้ปลาดุกกลับบ้านนะฮะ ก็โอเค สำหรับตอนนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ตัวผมเองก็ต้องกลับแล้วเดี๋ยวกลับไปทำธุระต่อ ก็ถ้านาๆเพื่อนๆฮะชอบใจคลิปนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราฮะรีบจัดพูด ผิดพูดถูกเลยโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมคงจะกลับแล้วนะฮะก็โอเคฮะอย่าลืมนะฮะฝากติดตามด้วยฮะช่องเล็กๆช่องนี้ช่องน้อยๆฮะฝากไว้ในดวงใจด้วยครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน ทริปหน้าครับผม